สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องรถที่ทุกคนต้องรู้ไปกับรายการ AutoMotor TV ครับ ในรอบสัปดาห์นี้ครับ ผมบินมาที่ประเทศสิงคโปร์ครับ เพราะฉะนั้นทั้ง Auto News แล้วก็ Auto Report ครับ ผมจะอยู่ที่ประเทศนี้นะครับ ในช่วง Auto Report ครับ ผมได้ไปทดสอบสมรรถนะของ Subaru Forester e-Boxer นะครับ ผลจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ ส่วนในช่วง Auto News ครับ วันนี้ผมมางานแสดงรถยนต์ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ นั่นก็คือ Singapore Motor Show ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่า Singapore Motor Show นะครับจะมีรถยนต์ที่เปิดตัวในงานนี้มากน้อยเพียงใดครับ สักครู่นะครับ ช่วงนี้พักชมสิ่งน่าสนใจกันก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมารับชมช่วงต่อไปของรายการครับ
ทะยานเหนือชั้นดุดันทุกองศา ใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power Highlander รุ่นพิเศษ Stealth
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ให้ทุกเป้าหมายเป็นจริงได้ ใหม่ Mazda BT-50 Pro Thunder
Mazda Isuzu Mu X รุ่นพิเศษ The Iconic ข้อเสนอพิเศษวันนี้ถึง 31 มกราคม 2562
ในช่วง Auto Report ประจำสัปดาห์นี้ครับ ผมบินมาที่ประเทศสิงคโปร์ครับ ตอนนี้นะครับสิงคโปร์จะมีการเปิดตัวรถใหม่เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือ Subaru Forester e-Boxer ครับ นอกจากการเปิดตัวแล้วครับ เขายังเชิญสื่อมวลชนจากประเทศไทยนะครับมาทดลองขับรถรุ่นนี้กันดู เดี๋ยวไปดูกันครับว่าการเปลี่ยนแปลงของ Subaru e-Boxer นะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ไปดูกันครับ The All New Subaru Forester e-Boxer Hybrid นั้นถูกสร้างขึ้นบน Subaru Global Platform ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเสาหลักของ Subaru Core Technology ที่ออกแบบโดยคำนึงถึงความยืดหยุ่นเป็นหลัก Subaru Global Platform สามารถรองรับเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินแบบดั้งเดิม รวมถึงระบบไฮบริดและ Plug-in Hybrid ภาพรวมของตัวรถนั้นแทบจะไม่ต่างกับรุ่นที่จำหน่ายในไทย รูปลักษณ์ภายนอกได้รับการตกแต่งให้มีความทันสมัย ดุดัน ติดตั้งชุดกระจังมาพร้อมสปอยเลอร์หน้าและหลังแบบใหม่ ไฟหน้ามีระบบ HRS หรือ Steering Responsive Headlight โดยจะปรับลำแสงไปตามทิศทางและความเร็วของการหมุนพวงมาลัย และมีไฟกลางวันหรือไฟ Daytime แบบ LED บริเวณมุมด้านล่างของกันชนทั้งสองฝั่ง ห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ แผงคอนโซลกลางจะมีการติดตั้งปุ่ม X Mode สำหรับเอาไว้ใช้ล็อกและกระจายแรงบิดของเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งหน้าจอสำหรับแสดงสถานะในระบบการทำงานไฮบริด ในรุ่นเครื่องยนต์ e-Boxer กว้างขวางด้วยเบาะนั่ง 2 แถว โดยพนักพิงเบาะสามารถปรับได้ในอัตราส่วน 60-40 สำหรับพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านท้ายรถ ด้านใต้จะมีการติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ทำให้ถังน้ำมันของรุ่น e-Hybrid มีความจุน้อยกว่ารุ่นธรรมดาถึง 15 ลิตร นอกจากนี้ที่ชุดแดชบอร์ดจะมีจอ Information ที่เพิ่มการทำงานของระบบไฮบริดเข้าไปอีกด้วย เครื่องยนต์หลักนั้นมาจากขุมพลังเบนซินรหัส FB20 ซึ่งเป็นแบบ 4 สูบบ็อกเซอร์ พร้อมหัวฉีด Direct Injection ขนาด 2.0 ลิตร 1,995 ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 145 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 188 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 13.6 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 65 นิวตันเมตร โดยทั้งหมดจับคู่กับระบบส่งกำลังซึ่งเป็นแบบอัตโนมัติ CVT Lineartronic รวมถึงมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time และระบบการทำงานของ Forester e-Boxer Hybrid นั้นจะเป็นแบบ Mild Hybrid ที่ใช้กำลังจากแบตเตอรี่น้อยมาก และขุมพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าจะถูกติดตั้งอยู่บริเวณปลายเกียร์ ซึ่งสามารถทำให้รถคันนี้วิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าได้ไม่ค่อยไกลนัก และยังต้องพึ่งพาเครื่องยนต์เป็นหลักอีกด้วย
อีกหนึ่งสถานีที่เราจะไปทดลองกันนะครับ นั่นก็คือตัวลองระบบของ EyeSight ครับ ต้องบอกว่า EyeSight ตัวนี้ครับ Subaru เริ่มเอาไปใช้กับรถหลาย ๆ รุ่น ในโมเดลของเขานะครับ หนึ่งในนั้น Forester ตัว ที่เรากำลังทดลองขับกันนะครับ ตัว e-Boxer ตัวนี้ก็จะมี EyeSight เข้ามาให้ด้วย เมืองไทย Subaru Forester มี EyeSight มาขายแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่า EyeSight ตรงนี้จะมีระบบอะไรที่เป็นตัวช่วยการขับขี่บ้างครับ
อีกหนึ่งความโดดเด่นของเทคโนโลยีที่ติดตั้งใน Forester e-Boxer นั่นคือระบบ EyeSight EyeSight ถือเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Subaru ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ได้รับความปลอดภัย เช่น การเบรกอัตโนมัติก่อนการชน การจัดการคันเร่งก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Adaptive Cruise Control การแจ้งเตือนเมื่อจราจรเคลื่อนที่ ระบบเตือนเมื่อออกจากเลน ทั้งหมดนี้ควบคุมโดยเรดาร์และกล้องที่อยู่บริเวณกระจกหน้ารถเป็นหลัก โดยจะสะท้อนความปลอดภัยและให้ความอุ่นใจเมื่อใช้รถอยู่บนท้องถนน
การทำง ของ e-Boxer นะครับจะมีโชว์อยู่ที่ตรง จอกลางนะครับเป็นมอนิเตอร์นะครับให้ดูรู้ว่าเป็นระบบทำงานตรงไหนนะครับ เมื่อทั้งหมดเข้ามาอยู่กับตัว global platform ครับการควบคุมรถนะครับแล้วก็ตัวการขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็ทำให้การยึดเกาะถนนนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ควบคุมรถได้ง่ายดีครับแล้วก็ระบบตัวช่วยที่เข้ามาอย่างเช่นในเรื่องของตัวขับ4นะครับเมื่อกี้เจอในรูปแบบของพื้นเปียกนะครับมันก็ ชดเชยการทำงานนะครับแล้วก็ช่วยเหลือให้ผู้ขับขี่ทำงานแล้วก็ควบคุมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับช่วงแรกครับเป็นเรื่องของทางตรงนะครับ ผมมารอบนี้จะดูของการทำงานของไฮบริดนะครับว่าตัวไฮบริดตรงนี้นะครับที่โชว์อยู่ที่มอนิเตอร์จะทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮบริดที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองมากกว่าเนื่องจากว่า ความเร็วของเขาไม่ได้สูงมากนักนะครับการตอบโจทย์ก็จะอยู่ในรูปแบบของการใช้งานในเมืองครับ นะครับเสียงยางที่มันลั่นขึ้นมานะครับก็เป็น ถ้าเกิดว่าไม่มีระบบนี้เข้ามาช่วยแน่นอนว่ารถคุณหลุดการ control ไปแล้วนะครับแต่เมื่อกี้ระบบก็เข้ามาช่วยเหลือให้เองนะครับ ถือว่าค่อนข้างประทับใจครับ Thank you.
ขอบคุณครับ
ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นผลการทดสอบของ Subaru Forester e-Boxer ครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ใหม่ครับจริงๆแล้ว Subaru นะครับเขามีความเลื่องชื่อในเรื่องของสมรรถนะช่วงล่างในเรื่องของระบบขับเคลื่อนอยู่แล้วแต่พอเอา e-Boxer เข้ามาครับก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะให้สาวกของค่ายดาวลูกไก่นะครับได้สัมผัสกันกับ Subaru Forester e-Boxer รุ่นล่าสุดครับทั้งหมดครับก็จะเป็นช่วง Auto Report ในรอบสัปดาห์นี้ครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ
ทะยานเหนือชั้นดุดันทุกองศา ใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power Highlander รุ่นพิเศษ Stealth
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ให้ทุกเป้าหมายเป็นจริงได้ ใหม่ Mazda BT50 Pro Thunder
Mazda.
Isuzu D-Max ปิกอัพที่ใครก็มั่นใจว่าดีสุดๆ
บรรทุกหนักดี
ออกตัวแรงดี ฉลองยอดขาย 1 ล้านคัน ซื้อง่ายกับเงื่อนไขดีสุดๆ วันนี้ถึง 31 มกราคม 2562
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง ENEOS ซูบารุครับมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ครับก็คือตัว Forester e-Boxer นะครับรถรุ่นนี้จะมีระบบไฮบริดเข้ามาช่วยนะครับก็จะเป็นรถรุ่นเดียวกับที่เราได้นำเสนอใน Auto Report นะครับ Subaru e-Boxer นะครับมีรายละเอียดมากมายไปดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับจะมีอะไรบ้างนะครับกับ Subaru Forester e-Boxer ครับ บูธฮอนด้าในปีนี้ครับก็เอา Civic Type R มาโชว์นะครับตัวนี้เป็น ซีดาน High Performance ของเขานะครับก็มีการตกแต่งแล้วก็ที่เหลือจะเป็นในเรื่องของตัว เทคโนโลยี Earth Dream แล้วก็ Honda Sensing ที่เขาขน รถหลายๆรุ่นมาโชว์ใน Singapore Motor Show ครับ ค่ายนิสสันครับเขานำมาเสนอในส่วนของ MPV นะครับชื่อรุ่นว่า Serena e-Power ครับก็ยังคงเป็นเทคโนโลยีในเรื่องของความประหยัดนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับตัว Serena e-Power ครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีรถอีกหลายๆรุ่นของนิสสันนะครับเข้าแสดงในงานเช่นเดียวกันครับ Qashqai นะครับก็จะเป็นรุ่นหนึ่งของ SUV ในแบรนด์นิสสันครับรุ่นนี้น่าสนใจแล้วก็น่าเข้าไปขายในไทยมากๆครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับเป็นเกียร์ CVT แต่ไม่รู้ว่าไทยจะเอาเข้าไปขายหรือเปล่ารอลุ้นกันดูอีกทีครับกับนิสสัน Qashqai ครับ สำหรับ Suzuki ครับในสิงคโปร์นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์รถยอดนิยมอีกหนึ่งแบรนด์ครับ Suzuki ครับนอกจากจะมีตัว Swift ที่เข้ามาโชว์นะครับแล้วก็ Vitara S-Cross ตัวนี้ถือว่าเป็นดาวเด่นของบูธ Suzuki ครับ ที่เห็นอยู่นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรนะครับแล้วก็อยู่ใน body ของรถอเนกประสงค์ครับ S-Cross ตัวนี้คาดว่าจะขายดีในสิงคโปร์เช่นเดียวกันแต่ Suzuki นะครับก็จะมีจินนี่ที่ทำเป็น ตัวโฆษณาไว้ด้านหลังนะฮะสิงคโปร์ยังไม่เข้าเช่นเดียวกับไทยก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูว่าสิงคโปร์หรือไทยนะครับจินนี่จะมาขายก่อนกันครับ
BMW ครับเป็นอีกหนึ่งค่ายครับที่นำรถใหม่เข้ามาแสดงในงานนี้ ซึ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็น The All New Series 3 นะครับ รถรุ่นนี้จะเข้าไปจำหน่ายในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ รอลุ้นว่าที่ไทยจะมีรุ่นไหนที่แยกย่อยมาบ้างนะครับ แต่ที่ผมเห็นอยู่ในขณะนี้สวยงามครับซีรีส์ 3 ใหม่จะมีดวงตาที่คมขึ้นที่สวยงามขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายสิ่งหลาย ๆ อย่าง ไปดูภายในรถกันดีกว่านะครับว่าซีรีส์ 3 ใหม่เป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าเป็นดาวเด่นของ BMW ที่สิงคโปร์ครับ มิตซูบิชิครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ประสบความสำเร็จในประเทศสิงคโปร์เช่นเดียวกันนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็น Eclipse Cross ครับ รุ่นนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันที่จะเข้ามาในไทยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับมีสื่อมวลชนของไทยกลุ่มหนึ่งได้บินไปทดสอบรถรุ่นนี้พร้อมกับ Outlander นะครับที่ต่างประเทศ มาดูกันดีกว่าว่า Eclipse Cross ตรงนี้เนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ที่ท่านเห็นครับเป็นรถจากค่ายสี่ห่วงครับ คันนี้ผมให้ใจเลย Audi S4 ครับ ตัวนี้นะครับ 350 กว่าแรงม้า มีอยู่ในนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ที่ modify เพิ่มเติมเข้ามาในรหัสของ S นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนจะเป็น Quattro อยู่แล้วนะครับ ชอบครับ คันนี้จะเป็นในกลุ่มของตัว wagon นะครับ ซึ่งณวันนี้ผมเชื่อว่ากลุ่ม wagon เนี่ยจะกลับมาสู่ตลาดเมืองไทยอีกครั้งครับ แล้วก็ที่ทุกท่านเห็นครับก็รถจากค่ายสี่ห่วงครับที่ผมยกให้เป็นดาวเด่นครับ Audi S4 ครับ ถึงเวลาของค่ายซุมๆครับ Mazda เขานำเอา Mazda 3 ครับเป็นโมเดลใหม่นะครับ รูปแบบใหม่ทั้งหมดเลยมาโชว์ในงาน Singapore Motor Show เช่นเดียวกันนะครับ รูปลักษณ์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นใหม่หมดจริงๆนะฮะแต่ว่าลายเส้นอะไรต่างๆเนี่ยจะคล้ายคลึงของเดิมเล็กน้อยนะครับ เรื่องขุมพลังเรื่องสมรรถนะนะครับ ก็คงจะเป็นในเรื่องของ Skyactiv X ที่เอาเข้ามานะครับ แต่คันนี้จะเข้าไปโชว์ในไทยและเข้าไปจำหน่ายในไทยจะเป็นเครื่องยนต์อะไรนั้น รอติดตามมาดูอีกทีครับ ปีนี้มาแน่ครับกับ Mazda 3 ครับ เครื่องยนต์แน่น ๆ อย่างนี้นะครับ เป็นของ Mercedes-Benz AMG ครับ อยู่ในรุ่นของ GLC 63 ครับ ขุมกำลังที่ท่านเห็นนะครับ ขนาดความจุ 4.0 ลิตรนะครับ 510 แรงม้าเป็นของรถตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้ดูครับ รุ่นนี้สวยงามแล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดที่ AMG นำเข้ามาจำหน่ายในสิงคโปร์นะครับ ดุดันในสไตล์ของรถอเนกประสงค์ครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าขุมกำลังเนี่ย 510 แรงม้าจะพารถคันนี้ไปทะยานได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ตอบสนองกับความเร็วในทุกย่านความเร็วครับ รอดูกันอีกทีครับว่า GLC 63 เนี่ยนะครับ จะไปบ้านเราเมื่อไหร่ครับ แน่นอนว่าเร็วๆนี้เบนซ์จะมีเปิดตัวอีกหลายๆรุ่นในบ้านเราครับ โตโยต้าในงานนี้ครับ เอา RAV4 มาเป็นรถไฮไลท์นะครับ RAV4 ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ 170 แรงม้านะครับ แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ตอนแรกผมลุ้นนะครับว่า Corolla Altis เนี่ยจะมาที่สิงคโปร์หรือเปล่า แต่ก็ยังไม่มีมาโชว์นะครับ ฉะนั้นคันนี้เขาก็เลยให้เป็นรถไฮไลท์ของโตโยต้ากับ Toyota RAV4 ครับ
เข้าสู่ช่วง Auto News นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์กันนะครับไปด้วยกันกับผมนะครับแล้วก็วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับนั่นก็คือเราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าปี 2561 ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายรถยนต์เนี่ยทำยอดขายกันทะลุ 1 ล้านคันเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดก็ได้มีการแถลงข่าวผลประกอบการของเขาในปีที่ผ่านมานะครับรวมถึงปีนี้นะครับเขาจะดำเนินธุรกิจดำเนินนโยบายอย่างไรเราไปชมการแถลงข่าวของเขาเลยครับนายชาญชัยตระการอุดมสุขประธานบริหารบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดกล่าวถึงตลาดรถยนต์ในปี 2561 ที่ผ่านมาว่าตลาดรวมรถยนต์มีทั้งสิ้นประมาณ 1,40,000 คัน ซึ่งในจำนวนนั้นเป็นรถยนต์ Mazda 70,475 คัน ซึ่งมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น 37% เป็นอัตราการเติบโตของ Mazda ที่สูงที่สุดในโลก รวมทั้งยังถือครองส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 6.7% และเป็นส่วนแบ่งการตลาดที่สูงที่สุดของ Mazda ในทุกตลาดทั่วโลกเช่นเดียวกัน ในจำนวนนั้นเป็น Mazda 2 45,000 8,972 คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง 45% และทำให้ Mazda 2 ครองอันดับ 1 ใน B segment หรือรถยนต์ขนาดเล็ก นอกจากนั้นที่มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดของ Mazda ก็คือ Mazda CX-5 มียอดจำหน่าย 8,184 คัน มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดคือ 69% สำหรับปี 2562 หรือในปีนี้นายชาญชัยกล่าวว่าตลาดรถยนต์คาดว่าจะมียอดจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 1,30,000 ถึง 1,60,000 คัน ซึ่งเป็นประมาณการที่คาดว่าจะมีปริมาณเท่ากับปีนี้หรือเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ในส่วนของ Mazda นั้นวางเป้าหมายในการจำหน่ายไว้ที่ 75,000 คัน หรือเติบโตเพิ่มขึ้นประมาณ 5-10% ซึ่งจะทำให้มีส่วนแบ่งการตลาดมากกว่า 6.7% ทั้งนี้โดยจะมีการนำรถยนต์รุ่นใหม่เข้ามาสู่ตลาดมากถึง 6 รุ่น ในจำนวนนั้นจะเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดถึง 2 รุ่นด้วยกัน นั่นคือ Mazda CX-3 และ Mazda CX-8
ปีที่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำยอดขายได้เป็นระดับสูงสุดนะครับที่อยู่ที่ประมาณ 70,400 กว่าคันนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ประมาณ 6.7% นะครับนับว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างสูงสุดของ Mazda ในดำเนินการที่เปิดมานะครับในส่วนของ segment นะครับ segment ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของ B Car segment นะครับที่เราสามารถที่จะจบตัวเลขได้ประมาณอยู่ที่ 45,000 คันนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 45% แต่ที่สิ่งที่เกินความคาดหวังก็คือ CX-5 นะครับเราสามารถเพิ่มได้ถึง 69% นะครับ ในมุมมองของเศรษฐกิจในปีนี้นะครับปี 2562 เองเนี่ยเราก็คาดว่าในตลาดเองเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 1,30,000 คันถึง 1,60,000 คันนะครับ ก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 6% นะครับ Mazda ก็ตั้งเป้านะครับตั้งเป้าในการที่เราจะขายได้ประมาณสัก 75,000 คันนะครับส่วนแบ่งการตลาดก็คงคาดว่ามากกว่า 6.7% นะครับ ในปีนี้ทาง Mazda เองจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ 6 รุ่นนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในปีนี้เนี่ยเราจะนำรถ Generation ที่ 7 นะครับซึ่งเป็น Generation ใหม่นะครับรวมทั้งมีเรื่องของตัว Engine นะครับ Skyactiv X เข้ามาด้วยนะครับ
เราเชื่อมั่นว่าปัจจัยหนึ่งในการโตขึ้นได้ของเราเนี่ยมาจากความแข็งแกร่งของผู้เครือข่ายผู้จำหน่ายนะครับการให้บริการทั้งก่อนและหลังการขายที่ท่านประธานเรียน และผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตอบสนองการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารทุกๆเรื่องเลยเรื่องแบรนด์เรื่องของ product เรื่องของ เครือข่ายผู้จำหน่ายนะครับเรื่องของ after sale service นะครับเรื่องของการดูแลลูกค้านะครับทุกอย่างเนี่ยจะทำให้ลูกค้ามั่นใจนะครับแล้วก็คิดว่ามันจะเป็นแนวทางที่จะพาไปสู่การประสบความสำเร็จกับยอดขาย 75,000 คันในปีนี้ครับ
ทีนี้เราไปดูกิจกรรมเพื่อสังคมของบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดนะครับซึ่งก็เป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์ลามิน่านั่นเองเขาก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คืนกำไรให้กับสังคมในโครงการที่เรียกว่าลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนครับในการนี้นางสาวจันนภาสายสมรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดก็ได้ดำเนินการสานต่อกิจกรรมลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนเป็นโครงการที่ 17 ปีที่ 18 โดยครั้งนี้ได้ทำกิจกรรมวันเด็กให้กับเด็กๆมอบทุนการศึกษามอบกระเป๋าอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาและที่สำคัญคือมอบอาคารเรียนให้กับโรงเรียนหนองม่วงชมพูอำเภอศรีบุญเรือนจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งก็เป็นโครงการที่บริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดได้ทำอย่างต่อเนื่องเสมอมาเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่บริษัทผู้จำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่านั้นได้ทำอย่างต่อเนื่องและก็เป็นการคืนกำไรให้กับสังคมในฐานะบริษัทที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจอย่างสูงนั่นก็เป็นเรื่องราวน่าสนใจที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมในช่วงเวลาของ Auto News วันนี้ครับ
ทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องราวของรายการ AutoMotor TV ในรอบสัปดาห์นี้นะครับสำหรับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับไปรับชมย้อนหลังก็ได้ที่ YouTube Channel AutoMotor TV และเว็บไซต์ Auto World Thailand หรือ Facebook Fanpage Auto World Thailand ครับ อาทิตย์หน้าครับกลับมาพบกันใหม่นะครับเวลาเดิม 8 โมงเช้าวันอาทิตย์ทาง Bright TV ช่อง 20 ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ